สวัสดี วันนี้ช่องข่าวรอบโลก เราจะมาพูดถึงเรื่องข่าวการประท้วงที่เนปาล โดยเราจะสรุปไทม์ไลน์การประท้วงที่เนปาล จุดเริ่มต้นก่อนอื่นต้องพูดถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวทั้งหมดก่อน ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา เนปาลประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก ประชาชนอดอยาก คนรุ่นใหม่แทบจะหางานทำไม่ได้ และยังมีปัญหาการคอร์รัปชันของรัฐบาลอีก แต่ประชาชนชาวเนปาลก็อดทนมาตลอดจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กระแส Nepo Baby ช่วงต้นเดือนกันยายนชาวเนปาลได้เริ่มตั้งคำถามและออกมาแฉบรรดาลูกหลานนักการเมืองที่ชอบทำตัวอวดรวยใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย จนเป็นกระแส Nepo Baby ในสื่อโซเชียล ประเด็นลามไปถึงเรื่องการคอร์รัปชันของรัฐบาล แม้แต่ชาวเนปาลที่ออกไปทำงานต่างประเทศก็เริ่มตั้งคำถามว่าภาษีของพวกเราได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศจริงๆไหม วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบนโซเชียล แทนที่จะออกมาตอบคำถามประชาชน รัฐบาลเนปาลกลับเลือกแบนโซเชียลกว่า ยี่สิบหก แพลตฟอร์ม โดยอ้างว่าเพื่อแก้ปัญหา เฟคนิวส์ และอาชญากรรมไซเบอร์ แต่นั่นกลับทำให้กลุ่มเด็ก Gen Z ในประเทศลุกฮือออกมาประท้วง มีการใช้ธงกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเป็นสัญลักษณ์การชุมนุมเช่นเดียวกันกับการประท้วงที่อินโดนีเซีย นานวันเข้าจำนวนผู้ชุมนุมก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันเสียงปืนแตก และแล้วจุดแตกหักก็มาถึงในวันจันทร์ที่ แปด กันยายนเมื่อรัฐบาลเนปาลสั่งให้กองทัพและตำรวจเข้าสลายการชุมนุมด้วยกระสุนจริง จนทำให้มีผู้ชุมนุมเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อย สิบแปด ราย และนั่นคือยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับผู้ชุมนุมเป็นเท่าทวี ขณะที่คนเจนอื่นๆเนี่ยนะคะ แบรนด์โซเชียลยังพอทนแต่ฆ่าประชาชนนี่พอเลย ออกมาร่วมการประท้วงด้วย และวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กาฐมาณฑุทะเลเพลิง แม้รัฐมนตรี เค พี ซามาโอรี จะประกาศลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของประชาชนจากการสลายชุมนุม แต่ก็ไม่อาจดับไฟแค้นของประชาชนได้อีกแล้ว กลุ่มผู้ประท้วงได้บุกเผาทำลายทำเนียบรัฐบาล อาคารรัฐสภา และสถานที่สำคัญหลายแห่ง รวมถึงมีการบุกไปเผาทำลายบ้านของเหล่านักการเมือง บรรดารัฐมนตรีที่เหลือก็ต่างทยอยกันประกาศลาออก บางส่วนเนี่ยได้หลบหนีออกนอกประเทศ ตำรวจจึงตัดสินใจวางอาวุธและเข้าร่วมกับผู้ชุมนุม ทำให้เวลานี้การปกครองของรัฐบาลเนปาลล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิง และประเทศเข้าสู่สภาวะสูญญากาศทางการเมืองนั่นเอง